กลับเข้าสู่เบรกสามนะคะ เมาส์มอยกันต่อกับข่าวมงลงค่ะ ที่แม่ปุ้ยเกริ่นไว้เมื่อสักครู่ จะเมาส์เมกา
เมาไม่ไม่ไม่
เออ
จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่น่ารักนะมันเป็นเรื่องที่สนุกคือเอาอย่างนี้การเนี่ย
อ่ะฮะ <laughs>
ยังไม่เคยบินไปอเมริกา
ยังค่ะ
อืม
นะ
เป็นครั้งแรก
คือเป็นครั้งแรกเลยก็โอเคทำวีซ่าก็ไม่มีอะไรยุ่งยากหรอกเพราะเขาก็ไปในนามที่เราได้รับเชิญ
อืม
จ้ะ
ครับ
นะคะจากเอ่อไปหลายที่นะ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะใช่ไปหลายที่ไปสี่รัฐ
อืม
สี่รัฐ
ศิรัตน์ศิรัตน์
ฮูสตันเดนเวอร์มินนิโซตาแล้วก็นิวยอร์ก
นะคะ เออ เออนี่แหละไปทั่วเลยก็ไป
เออ
ใช่
ทีนี้การไปเนี่ย ก็อ่ะมีการเตรียมกันเรียบร้อยอะไรยังไงแต่ยายการก็เป็นครั้งแรกเขาก็สลวนนิดนึง
อืม เออ สลวนสลวน
ไปถึง
เยอะมาก
โดนฉันด่าตลอดทริป
<laughs> เออ
ขี้ลืมเบอร์หนึ่ง
ขี้ลืมเบอร์หนึ่ง
อืมอืม
เออ
ลืม
เขาลืมมงกุฎเขาบนเครื่องบินนะกูต้องเป็นคนแบก
จริงปะ
แล้วก็โคตรหนักเลยคืออย่างนี้
เดี๋ยวนะ
<laughs> มงนางสาวไทยได้เหรอ
นางเดินออกจากเครื่องไปแล้ว
ลืมมง
แม่ พอไปถึงปุ๊บ
เออ เออ
ปกติเราอะถ้าออกไปจากเครื่องบินแล้วมันจะกลับสวนเข้าไปไม่ได้เพราะเป็นเรื่องความ
ถูก
ใช่ค่ะ
ปลอดภัย
ถูก
พอแม่รู้ว่าการลืม
เออ
ฉันก็เดินออกไปแล้วฉันวิ่งสวนไม่สนอะไรทั้งนั้นน่ะ
อ่าอ่าไม่สนลูกใคร
มันให้ปุ้ยวิ่งกลับไปเอามงกุฎให้นางเหรอ
เออเข้าไป
ไม่ใช่ไม่ใช่หนูของพานของพานแม่
แล้วลืม
ลืมจริงแต่ว่าหนูเป็นคนกลับไปเอาเองค่ะเพราะว่าแม่แม่ยังอยู่บนเครื่องแล้วหนูแบบวิ่งกลับไปเอาเอง
เดี๋ยวก่อนไม่ไม่ เดี๋ยวนะ อันนั้นรอบที่หนึ่งรอบที่หนึ่งรอบที่
เอาละเอาละ
ได้เลย
หนึ่ง
เอาฮะมีหลายรอบ
มีหลายมีหลายรอบ
โอ๊ยตายแล้วปวดหัว
ลืมไปเลย
เออเออ
ฉันเหนื่อยมากแล้วก็มีความรู้สึกว่า
เออ
แม่ออกมาแล้วตอนแรกออกมาแล้วเพราะการไปนู่นแล้วกำลังจะเดินไปแล้วแม่ออกมาแล้ว
เออเออเออ เออ เออ
รู้สึกแอร์เขาตะโกนบอกว่า
เออ
ลืมกล่องเลยป่ะคะ
เออเออ
เราก็ อะไรวะก็โอ้น่าจะมงกุฎโอ้โหวิ่งสวนขึ้นไปเลยแล้วก็ไปบอกว่า ตะโกนเรียกการตอนนั้นเปิดมือถือยังไม่ได้เนาะ หรือแม่โทรเพราะมันมันมีเราเปิด
น่าเลย เออเออเออ
ไวไฟ กันตลอดอะ
อืมอืม
เออ
กลับเข้ามาเดี๋ยวนี้
เออ
หล่อนลืมมงกุฎแล้วฉันไม่ถือให้เพราะมัน
หนักมากตอนนั้นยังแบบตอนนั้นยังเป็นกล่องกล่องแบบกล่องอันเดิม
มันหนัก กล่องอย่างดี
เออ
อยู่ใช่แบบหนักมาก
เลยอะแบบ
ทีนี้พูดถึงเวทีระดับโลกแล้วมากับอีกหนึ่งเวทีแล้วกันเพราะว่า
ค่ะ
อืม
ในรอบเจ็ดสิบปีเนี่ยชาติใดที่คว้ามงกุฎจักรวาล มากที่สุด
อ
อื
อ่านี่นี่
ม
่า
นี่กูเขาเป็นกูรูนะเขาดู Miss Universe แต่เขายังแบบอนุบาลสองอะไร
มา
อ่า
อย่างเงี้ยอ่ะเล่าเล่าเล่า
เดี๋ยวหนูหนูหนูจัดหนู
จริงเรื่องจริง
เรื่องจริง
จัดมาห้าอันดับ
เรื่องจริง อ่าก็
อ่า
อืม
ก็คือเราสถิติของ Miss Universe นะฮะจัดมาปีนี้ปีที่เจ็ดสิบสามใช่ไหมครับที่เราจะประกวดเนี่ย
จ้ะ
ใช่ใช่
โอปอจะประกวดเนี่ยนะครับแล้วก็ แน่นอนว่าทุกปีเนี่ยเท่ากับว่าเรามีนางงามจักรวาลตอนนี้เจ็ดสิบสองคนแล้วนะ
จ้ะ
อืมอืม
ครับ ประเทศที่ได้เยอะสุด อ่ะ ถ่ายกันเล่นๆไหมรู้ไหมเดากันเล่นๆ
น่าจะอเมริกาเพราะว่ามันมันเยอะอะนางงามเยอะ
เออ ทำไม เออ จริง
ใช่
ถูกต้องให้พูดเก่งมากนะครับอันดับหนึ่งของ
โอ้
สถิติผู้ชนะประกวดนางงามจักรวาลมากที่สุดนะฮะก็คือ
อ้อ ค่ะ
ยู เอส เอ
ยู เอส เอ
อืม
หรือสหรัฐอเมริกานั่นเอง
อืม
เขาบอกว่าได้มงไปถึงเก้าครั้งเก้ามง
นะครับ ใช่ ถูกตั้งแต่ยุคเขาเรียกว่ายุคขาวดำอะ
อืม
อืมนี่ชอบ
อ่า
ไล่มาเรื่อยๆนะเห็นไหมฮะ
จังเลยสวย
คลาสสิกดีค่ะแม่คลาส
หนึ่งเก้าหก
คลาส
อุ๊ย
ศูนย์หนึ่ง
สิกนะ
ใช่คลาสสิก
เก้าหกเจ็ด
คลาสสิกอ่ะ
นะฮะนี่เลย หนึ่งเก้าแปดศูนย์
โอ้โห
นี่อันนี้เริ่มเริ่มเป็นภาพสีแล้ว
อ่ะภาพสี
สวย
หนึ่งเก้าเก้าห้าอันนี้จากเท็กซัสซึ่งซึ่งตอนนี้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ
หนึ่งเก้าเก้าห้า
อืม
หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด
อืม
จากฮาวายนะฮะคนนี้ชื่อบรูคลีนะครับ
ค่ะ
คำตอบชอบมาก
สองพันสิบสองใช่ใช่
สองพันสิบ
นะ
อันนี้คือโอลิเวียคาโปแล้วก็
สอง
จะกินทุกอย่าง
ล่าสุดคือสองพันยี่สิบ
เออ
สองพันยี่สิบสอง
สอง นะครับจากรัฐเท็กซัสเช่นกัน
อ่ะอันนี้คืออันดับหนึ่งก็คือเก้ามงจาก
อืม ถูก
อืม
ยูเอสเอ
อันดับสองนี่ใครนะ
อันดับ
อัน
เว
สอง
อันดับสองเดาง่ายๆเดา
เนหรือว่า
อ่ะ
ฟิลิปปินส์หรือเวเน
มหาอำนาจแห่งความงาม
เวเนอยู่แล้ว
เวเนซุเอ
เวเนซุ
เออ
ลา
เอลา
เก่งนี่
มหาอำนาจแห่งความงาม
ขอที่ขอที่เอาเรื่องสองซ้ำ
เว เวเนซุเอลา
เออ
เวเนเนี่ยเขาเป็นเจ้านางงามจริงๆ
ใช่
จริงค่ะ
เขา train สมมุติว่าเด็กๆคนไหนที่ดูแววแล้วจะได้เป็นนางงามเขา
อืม
train ตั้งแต่เด็กนะ
ใช่ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นจริตมันจะกลมกล่อมเป็น
ใช่ครับ
national จริตมาก
ใช่
เนาะ
โดยเวเนเนี่ยก็
อืม
คว้าไปถึงเจ็ดคนด้วยกัน
โอ
อืม
นะครับหนึ่งเก้าเจ็ด้เก้า
เออ
หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง
แต่นางแต่คนเวเนก็สวยจริงๆอะเนาะ
สวยเห็นมาทุกคนหนึ่งเก้าแปดหกด้วยความที่พี่
โหสวยมาก
เขาสวยแบบ
ปุ้ยพูด เมื่อตะกี้ครับว่าประเทศเขามีการ
ละติน
train อย่างคร่ำเคร่ง
ละตินใช่
เขามีโรงเรียนนางงามเลยนะคะขอบอก
ใช่
อ๋อ
แล้วก็ train แบบ ขอใช้คำว่าเอาเป็นเอาตายเลยทีเดียวฮะเรียกว่าอย่าง
จ้ะ
การที่ลูกโดนอ่ะ
นั้นเลย
ยังน้อยไปใช่ไหมคะ
เศษ
เนาะ
โอ้
เสร็จ
ถูก
โห
นิด
อ๋อ
เศษเสี้ยว
นึง
โชคดีที่อยู่ไทยนะคะ
นี่หนึ่งเก้าเก้าหกคนนี้เป็นคนที่แฟนๆนางงามชอบมากนะครับชื่ออลิเซียมาชาโด
อลิเซีย
อ๋อ
นะครับ
อืม
ใช่
สวยอ่ะ
แต่อลิเซียก็สวยจริงๆอะเนาะดูสิ
ในปีนั้นประกวดที่ลาสเวกัส ใช่ครับแล้วก็เว้นมาเป็นปี
อ๋อแล้วก็มีสองพันแปด
สองพันแปด นี่ก็คือเป็นคนที่แฟนนางงามชอบมากเหมือนกันนะครับชื่อ ไดอาน่าเมนโดซา
ค่ะ
นะครับคนนี้
เออ
อ๋อ
อือหือ
แล้วก็มีมีมีอีกโอ้ย
เขาแซ่บดีอ่ะเออ
แซ่บติดเลย
คนนี้
เมโยซ่า
เวเนเนี่ยสถิติของเวเนซุเอลาที่อยากจะเรียนให้ทราบนะครับก็คือว่าเป็นชาติแรกและน่าจะเป็นชาติเดียวในโลกตอนนี้ที่คว้า
จ้ะ จ้ะ
Miss Universe แบบ back to back
ใช่ปีนี้ได้แล้วปีนี้น่า
อื ม
ติดกันสองปี
ได้อีก
อืม
เออ
นะครับ
อืม
ยากนะคะยากมาก
ก็คือใช่ครับ สองพันแปด แล้วก็ปี สองพันเก้า ติดกันกับ
เอาติด
อืม
คนนี้แหละก็คือ
กันเลย
อืม
สเตฟาเนียเฟอร์นันเดสนะครับ
จ้ะ จ้ะ
ก็ต้านเขายากจริงๆอ่ะเออ
อืม
เนอะ
อ่ะต่อ
ใช่ อันดับสาม
อันดับสามโอ๊บขอขอพูด
อันดับสามอ่ะอันดับสามให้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 เธอพูดอ่ะ
เปอร์โตริโก
เออ คือถ่ายมาทุกทั้งหมดเนี่ยกระต่ายบอกฉันขอแค่ตอนนี้แหละไม่ขออะไรมากขอพูด
ใช่
เปอร์โตริโกก็เป็นอีกประเทศหนึ่งที่ผู้คนสวยงามไม่ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ประเทศ อืม อืม
อ่า
อย่าง Mister Global ที่เป็นเปอร์โตริโกของเราอ่ะชื่ออาลีเนี่ย
ถูก ใช่ครับ อืม
หน้าเขาอาการ
หน้าชัดเป็นคนหน้าชัด
ใช่ใช่
เนอะ
แล้วก็แบบ
ตาสวยสวยเหมือนเหมือน่เคนในเรื่องบาร์บี้เลยอ่ะ
ใช
เออ
บาร์บี้
อ่า
ถูกเหมือนมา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 ก
เหมือนไหม
เคน
แล้วเขาจะเนียบแต่งตัวเนียบ outfit ของเขาทุกวันเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายของเขาเนี่ยโอ้โหแบบหล่ออ่ะ
ใช่ ยิ้มสวย
อืม
ยิ้มสวยตาออกฟ้าฟ้าทองทองเออ
ยิ้มหวานใช่ใช่
ค่ะ
ทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยเปอร์โตริโกเนี่ย
ใช่
อ่ะ
ครับปอร์โตริโก
ต้องชม
ต่อมา
ก็คว้าไปห้ามงด้วยกัน
ค่ะห้าโมง
เออ
นี่
ส่วนอันดับที่
เก้าเจ็ดห้า
อันดับที่ที่สี่
ใช่ ครับอันดับที่สี่นี่ก็
เพื่อนบ้าน
คิดว่าน่าจะเดากันไม่ยากเพื่อนบ้านของเราซึ่ง
ฟิลิปปินส์แน่เลย
มามามา
ตีกันทุกปี
ฟินอืม
เออ
อ๋อ
ตี
ตีกัน
ชัดเจน
ด้วยรัก
ทุกปี
ค่ะ
อ่ะฟิลิปปิ
ฟิลิปปิ
นส์
<laughs> ถูกฟิลิปปินส์นั่นเองนะฮะก็ได้ไปสี่มงด้วยกัน
นส์ มาบูไฮ
มงคาบ้านเลยเนี่ยปีที่แม่ปุ้ยเป็น host
นะครับ ใช่ใช่ใช่
อืม
เนี่ย
ใช่ใช่
แค
อืม
จำได้เลย
ทเทอรีนาเกรย์เนี่ยเออ
ถูกต้อง
หนูชอบเขามากเขาเป็นแรงบันดาลใจ
หนึ่งเก้าหก
อ่ะสวย
ให้หนู
เก้า
เก
อ่ะ
นะครับแล้วก็หนึ่งเก้าเจ็ดสามนะ
สวย
เออเออ
ครับแล้วก็เว้นเว้นห่างมานานเลยแล้วก็มาเป็นสองพันสิบห้านะครับที่
โอ
เออเปีย
้เฟีย
เป็น <coughs> ดราม่าเลยก็คือประกาศ
ประกาศผิด
ผลผิด
อ่าใช่ใช่ปีนี้จำได้เปีย
นะครับ อ่าคือเปียลอนโซวูดสแบ็กนะฮะแล้วก็ถัดมาคือปีสองพันสิบแปดที่ จัดที่บ้านเราโดยที่แม่
คนนี้ใช่
ประเทศไทย
ปุ้ยนี่แหละเป็นผู้จัด
คนนี้สวย
เออ
แคทรีนา
อืม
แคท
แคทริ
เกรย์
ริน่า
เออแคท
แคทริโอนา
เกรย์
ริโอนาเกร
เกรนะฮะ ใช่แล้วสำหรับฟิลิปปินส์
ชุดว่ายน้ำได้รับการชื่นชมจากทั่วโลกว่าสวยมากเพราะว่า
อืม
สโลโมเทิร์นอืม
เป็นชุดว่ายน้ำเอ่อสิริวัณวลี
ของท่านหญิงเนาะ
อ๋
อืม
ของท่านหญิงสวยมาก
อ
ใช่แล้ว
ต่อมาอันดับที่ห้าค่ะพี่บอลลี่
ค่ะ
อันดับที่ ห้า ก็จะมีหลายประเทศหน่อยนะครับ ก็คือไล่มาเรื่อยๆ
อ่ะ
ฟิลิปปินส์มีสี่มงเนาะ
จ้ะ
เออ
อันดับ ห้า ก็เป็นสามมง
สามโมง
เออ
นะครับตอนนี้คนที่เป็นสามมงก็จะมีอยู่ สี่ ประเทศด้วยกันนะครับ ก็คือสวีเดนนะฮะเซาท์แอฟริกาหรือแอฟริกาใต้นะครับเม็กซิโก
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อินเดีย
อ
อืม
อืม
นั่นเอง
ืม
สามโมง
ค่ะก็คืออันนี้คืออัปเดตทีนี้มามาคุยในเรื่องของ
ใช่แล้ว
ของเราสองโมง
เทรนด์
อืม
เทรนด์อัปเดต
เออของเราสองมงสอง
ของเราสองโมง
อ๋อใช่ของเราสอ
มงนะ
เกือบแล้วค่ะเกือบแล้ว
งมง
เกือบละเกือบละ
มงสามมาแน่
อ่ามงสามมาแน่
มาแน่
กับสู่แฮชแท็กของเรานะทุกคนม
ใช่
ใช่มงสามมาแน่ค่ะที่
งสามมาแน่นะฮะเร็วๆนี้
เอามาไปเรื่อยๆ
ใช่ค่ะอ่ะทีนี้เทรนด์นางงามในแต่ละปีค่ะแม่เราจะมีการแบบเหมือนคัดยังไงสเปคไหน
เออเออ อืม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 
ก็ในแต่ละปีเนี่ยเราจะหลับหูหลับตาสเปคของเราเองก็ไม่ได้มันต้องดูเทรนด์โลกด้วยว่าโลกตอนนี้มันมีอะไรเกิดขึ้นมันมีเรื่องราวอะไรแล้วผู้หญิงในปัจจุบันนี้เนี่ยเขาเป็นยังไงกัน
ต้องแบบไหน ค่ะ อืม ค่ะ
อืม
แต่ณปัจจุบันนี้นะคะเทรนด์ของการประกวดนางงามก็คือเขาจะ เลือกผู้หญิงที่คิดเร็ว มีความเป็นผู้นำ
คิดเร็ว อืม
อืม
และมีพลังที่จะส่งต่อให้กับคนอื่นๆได้
อืม
อืม
คือ advocate นะ
ใช่
อืม
คือจะ
ครับ
อืม
ต้องมีเป็นกระบอกเสียงได้เออ
ค่ะ
อืม
เนี่ยเขาจะดูอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่า พูดอะไรก็พูดถึงแต่ตัวเองอ่ะ
อืม
อืม
มันไม่ใช่
อืม
อืม
แล้วแบบภายนอกค่ะรูปลักษณ์แบบ
อืม ตอนนี้โลกของนางงามมันมันมันเปลี่ยนไปแล้ว
มี มีธีมมีแบบอะไรไหมคะ
ใช
ค่ะสำหรับ่บางเวทีเนี่ยเขาก็มองเลยว่าความสวยงามของผู้หญิงเนี่ย
จ้ะ อืม
อืม
มันเป็นเรื่องที่บอกไม่ได้
อืม
เพราะว่าคนก็บอกว่าอ้าวฉันก็ว่าจะสวยกระต่ายก็สวยการก็
ค่ะ ค่ะ
อืม
สวย
ค่ะ
อืม
ผู้หญิงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นยังไงเนี่ยก็มีความสวยอยู่ในตัวเองแต่ความสวยนั้นมันจะชายขึ้นชัดขึ้นเมื่อบางทีเขาพูดออกมา
อืม อืม
อ่า
อื ม
เขายิ้มออกมาโอ้โหบางคน พูดดูหน้าก็อืมก็โอเคสวยแต่ก็อืม
อืมอืมอืม
มันคือเสน่ห์ที่อยู่ข้างในค่ะ
พูดทีนึงโอ้โหนะ
อืม
ใช่
การ
ใช
ใช่ใช่
ใช่
่มันคือ
ใช่ใช่
ใช่แล้วหนูชอบคำที่แม่บอกว่านอกจากสวยแล้วอ่ะคุณต้องมีประโยชน์กับโลกใบนี้
เสน่ห์จริง
อย่ามาหายใจทิ้งไม่
ๆอืม
ใช่
วันๆใช่
ใช่ไหม เราต้องทำอะไรเพื่อโลก
ถูก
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 สำหรับ
เรา
ค่ะ
ถูก
ต้องช่วยอะไรใดๆเป็น
ถูก
ถูก
กระบอกเสียงอะไรใดๆให้ได้
บางทีมันมันมันไม่ต้องทำอะไรยิ่งใหญ่หรอกอย่างแอ
อืม
อ่านึกออก
นโทเนียเขาก็ little step เริ่มจากก้าวเล็กๆของเขา
ค่ะ อืม
ใช่
อืม
โอปอเขาก็ทำเรื่องมะเร็งเต้านมมาตั้งหลายปีแล้ว
เอามะเร็งเต้านมอืม
อืม
อืม
เออแอนชิลีก็ลุกขึ้นออกเลยว่าทุกคนสวยหมด real size beauty แล้ว
Real Size Beauty
ใหญ่ใช้บิวตี้
โปร
อืม
ใช่
เจกต์ของแอนแอนชิเนี่ย
อืม
ทั่วโลกซื้อหมด
อ่า
นะ
อืม
ใช่ใช่
คะ หรือแอนนาเสือเงี้ย
อืม
เขาก็
อืม
อ่าถูก
มีความมุ่งมั่นว่า ถ้าทุกคนคิดว่า เราทำได้
อืม
สิ่งนั้นมันจะเกิดขึ้นจริง
อืม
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 หนูว่ามันฉีกคำว่า beauty standard ไปเลยเนาะเพราะว่า
ถูก
เออ
beauty standard เอาใครมาวัดอะ
เออ
ใช่
ก็คนเราชอบไม่เหมือนกันบางคน
ต้อง
เอาอะไรมาวัดอะ
ชอบผู้หญิงผิวสีบางคนชอบขาวจ้วกบางคนชอบผิวน้ำผึ้ง
ถูก ขาวๆอะ
เออ
ถูก
สวยหมด
ใช่
แต่อยู่ที่ว่า
ใช่
ความสวยของคุณนั้นน่ะจะ เกิดประโยชน์ได้อย่างไรถ้าคุณสวยเพียงแค่รูปลักษณ์ภายนอก
นั่นน่ะสิ อืม
สติปัญญาและหัวใจของคุณไม่ได้สวยตามมันก็ไม่ใช่บิวตี้ที่แท้จริง
อืม อืมอืม
อ่
ค่ะ
พูดแบบนี้แล้วสำหรับคนที่ชมอยู่แล้วอยากจะประกวดอย่าง
า
Miss Universe หรือว่านางสาวไทยตามจังหวัดต่างๆอะแม่เราต้องเตรียมตัว
อืม
ก็เตรียมตัวเองให้พร้อม
ยังไง
คัดยังไง
ทางด้านเอาเอาจิตใจก่อนนะ
ครับ
อืมอืม
แล้วก็เดินไปดูเลยว่าจังหวัดของคุณนะใครเป็นคนที่ดูแลจัดอยู่
จ้ะ
อ่า
ก็เข้าไปสมัครกับเขาเลย
อ่ะ
แล้วถ้าคุณดีจริงเนี่ยมันก็ต้องแข่งกันในจังหวัดก่อนแล้วก็
อ่ะถูก
ใช่
มาที่หน่วยกลาง
อื
อืม
นะคะแล้วก็หน่วยกลางก็มาคัดกันอีกจากทุกจังหวัดเนี่ย
ม อืม
จนเป็นหนึ่งเดียว
ครับ
อืม
สนุกดี
สนุกดีหน่วยกลางก็คือแม่ปุ้ยแหละ <laughs> เอาละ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 
ไม่ใช่กรรมการกรรมการ
เออมีแบบสเปคหรือแบบอะไรที่แบบอยากอยากได้พิเศษแบบ
จริงๆก็ไม่ได้วางสเปคอะไรนะคะแค่ดูว่าเขามีคุณสมบัติ
อ่า
ของความดีงาม
อืม
ครับ
แล้วก็ไม่เฟก
อืม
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 ไม่ใช่เพิ่งมาเป็นคนดีแก
อ่านึกออก
เออมันไม่ไหวนะ
ก็ต้องเป็นคนดีที่พื้นฐานจิตใจด้วยแล้วก็ต้อง
เออมันไม่ต้องดีมากหรอกมนุษย์เนี่ยแต่มันต้องมีจิตสำนึกนิดนึงเออ
อ่า พื้นฐานจิตสำนึกอ่า แล้วก็ต้องอย่างที่บอกมีระเบียบวินัยมีทุกๆอย่างมีในเรื่องของการตรงเวลามีความสวย
ใช่ ใช่
ใช่
แล้วก็มีประโยชน์ด้วย
สำคัญมากนี่ไงปีหน้าหนูก็ลงดิเขาไม่ได้จำกัดอายุแล้วนี่
ใช่ เอ อ
Miss Universe อะ
จริงเหรอคะ
จริงไม่ได้จำกัดแล้ว
ความสูงเลยก็ไม่จำกัดละ
ไม่จำกัดสักอย่างเลยตอนนี้
เออหนูก็ออกจะสวยฉีดยาแล้วนะเนี่ย
ฉีดยา
ตอนนี้ขออนุญาตพักกันแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวช่วงหน้า
อ่ะ เสียงเปลี่ยน
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวจะมาสมัครนะคะ <laughs> เดี๋ยวตอนนี้พักกันแป๊บหนึ่งอะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อกับข่าวมงลงค่ะ คุณผู้ชมค่ะนอกจากเราจะอัปเดตข่าวสารแล้วซึ่งแม่ปุ้ยเนี่ยก็เลือกผลิตภัณฑ์
สำคัญ
Black Sesame จาก
ใช่ค่ะจริงๆแล้วแม่ปุ้ยเป็นคนชอบรับประทานงาดำ
ไอดีเอ็ม ค่ะก็อย่างผลิตภัณฑ์ตัว Black Sesame Oil ตัวนี้อย่างที่แม่ปุ้ยบอกนะคะก็เป็นน้ำมันงาดำขนาด
ใช่
ห้าร้อย มิลลิกรัมค่ะซึ่งจริงๆงาดำเนี่ยเป็นที่นิยมในการรับประทานตั้งแต่สมัยมาก่อนแล้วแม่ที่เราเอามาคั่ว
ใช่ใช่ คือคือแม่ปุ้ยชอบรับประทานงามันหอม
กิน อืม จ้ะ อืมใช่แม่
เวลาจะปิ้งย่างเนื้อเลยจะใส่งาเยอะมากงาดำงาขาวปนแต่ว่าที่มีประโยชน์มี
ใช่ ใช่
sesame oil เนี่ยก็คืองาดำ
ค่ะ ใช่
ก็จะทานเยอะแต่ว่าโอ้โหเยอะยังไงมันก็ไม่ได้ห้าร้อยมิลลิกรัมต่อเม็ดมา
ถูกต้องจัดมาเป็นแบบ softgel แบบนี้นะคะซึ่งทานง่ายด้วยตัวแพ็กเกจเนี่ยเราเราสามารถพกไปสมมุติว่าไปทำงาน
ค่ะ แต่อันนี้นะคะแม่ปุ้ยจะทานเช้าหนึ่งเม็ด
ค่ะ
เย็นหนึ่งเม็ดแล้วมันช่วยได้จริงๆว่าแล้ววันนี้ลืมวันนี้ยุ่ง
ค่ะ ค่ะ อ่ะแล้วแม่ก็ทานเลย
วันนี้หลายจ็อบมากเลยไม่ได้ทานมื้อเย็นเลยนะคะ
ใช่ค่ะซึ่ง
ทานง่ายอ่ะอืม
ทานง่ายนะคะเราก็เป็นเป็น softgel แล้วมันกลืนง่ายไม่ติดคอด้วยแล้วก็แยกออกมาเป็นแพ็กเกจแบบเนี้ยคือแม่ปุ้ยบอกว่าชอบตรงที่ว่ามันไม่ติดกันมันไม่เหนียวมันแยกออกมามันดูสะอาดแล้วดูง่าย
อืม ใช่ แล้วมันดูสะอาดอ่ะคำนวณเป็นราคา
ค่ะ
ถูกจะตาย
ในหนึ่งกล่องนะคะบรรจุกับหกสิบ softgel นะคะซึ่งสามารถทานได้เลยซึ่งถ้าเป็นวันละวันละ
ถูกต้อง
softgel วันละเม็ดก็ทานได้หกสิบวันเนอะแต่แม่ปุ้ยบอกว่าเช้ากับเย็น
ใช่ ไม่กล่องนึงไม่ไว้ทานหนึ่งเดือนพอ
เนอะหนึ่งเดือนอย่าลืมค่ะกับ Black Sesame Oil ตรา ไอ ดี เอ็ม ค่ะ